โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป บ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่
เฮ้ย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 
ใจ คือเด้งใส่หมอ
เฮ้ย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 
อยู่ใส่หมอ
ทำไมสนุกอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรายการก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน ทำไมมันสนุกอย่างนี้ทำไมมันม่วนอย่างนี้
ยังมันอยู่คุณแม่
อะไรคะอะไรคะ
โอ้โห
ลำฝ่ายชายฝ่ายหญิงเต้นกันกระจายขนาดนี้ เขามาจากไหนกันคุณแม่
มาจากอำนาจเจริญคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเต้นมาตั้งแต่อำนาจเจริญเลยนะเต้นมาเรื่อยเลยจะมาถึงนี่เลย
ยังไม่ทำมาเลยคุณแม่ขออีกสักรอบนะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับคนที่เขาพามาก่อน
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกับสองท่านต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะจริงๆมีที่มานะแล้ววันนี้มาจากอำนาจเจริญจริงๆขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่กล่ำและพ่อสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อจ๋าเชิญจ้ะเขาบอกว่ามาเจอพี่สุนะโอ้โหแต่ละคนนะตื่นเต้น
เดี๋ยวท่านไหนพ่อสุวรรณ
คนไหนพ่อคนไหนพี่
สุวรรณครับ
เดี๋ยวนะคนไหนพี่
คนนี้พี่กำ
ทำไมหน้าไฟเดียวกันเลย
ไม่เห็นต่างกันเลย
พี่กำพี่กำคำพี่กำคำ
เดี๋ยวนะพี่กำคะไปซื้อแว่นที่ไหนมาทำไมยังไม่เอานี่ออก
ซื้อได้สองปีแล้วแต่ยังไม่ออกครับ
เดี๋ยวมันเก่า
เดี๋ยวมันเก่า
อันนี้เขาเรียกว่าการแสดงอะไรครับพ่อสุวรรณค่ะ
สิ่งครับ
หุ่นลำซิ่งเป็นการแสดงโบราณโบราณไหมคะแต่ตั้งแต่เดิมรุ่นปู่รุ่นย่าเรามีไหมคะ
มีครับในในช่วงนั้นคือเราเราสืบทอดจาก นะครับเราพยายามที่จะพัฒนาการให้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 ทันสมัยนะครับแต่ก่อนนั้นเราจะเป็นรูปปั้นนะครับปั้นนี่คือคือเราปั้นปั้นเป็นหุ่นนะครับโดยใช้ดินเหนียวครับใช้ดินเหนียวก่อน
ค่ะ ด้วยดินเหนียว
ครับดินเหนียวมามาทำแบบก่อนนะครับแล้วก็เราเอากระดาษอะไรมามาแปะ
ติดกาวติดกาวก็แปะแปะติด
อ๋อสรุปเท่าที่เรามีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยเหรอ
กระดาษเศษเรา
สมัยปู่ย่าตายายคุณผู้ชมค่ะเอาดินเหนียวมาปั้นแล้วก็เอากระดาษมาแปะเพื่อให้เป็นมาห่อหุ้มอ่ะให้เป็นให้เป็นเหมือนแบบรูปคนเป็นตัวคนขึ้นมาเลยแล้วก็เอามาโยงมัดแบบนี้เหรอคะพ่อ
ใช่ครับ
พี่สุเคยเห็นไหมอ่ะ
หนูไม่เคยเห็นนี่ครั้งแรกมีมานานแล้วเหรอหนูไม่
โอ้ทำไมไม่เคยเห็นเลยพ่อ
ประมาณสิบแปดสิบสี่ห้าปีนะครับ
รู้เหรอเอ๊ะทำไมเราตอนตอนตอนเราไปเดินสายก็ไม่เจอนะพ่อจ๋า
พ่อจ๋ามัน
ไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าในช่วงนั้นก็เกี่ยวกับการสื่อสารยังไม่ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับ
ทุกวันนี้มีกี่คณะพ่อ
มีคณะเดียวในจังหวัดอำนาจเจริญครับ
หนูว่าไม่ใช่แค่จังหวัดน่าจะเลยหนูว่าน่าจะในประเท เลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าจังหวัดอำนาจเจริญเขาจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว
อ๋อ
ไม่ติดยังไงพ่อ
จดสิทธิทางปัญญา
จด จดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา
โอ้โหดีใจจังเลยอะพ่อที่ทำแบบนี้จดไว้พ่อจดไว้
ไหนใบอยู่ไหนใบที่พ่อจดไว้อยู่ไหน
ไม่ยังหาไม่เห็นครับ ไม่ยังหาไม่เห็นครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ครับ
มีกี่ตัวคะเนี่ย มีกี่ตัวหุ่นของเราเวลาทำการแสดงทีหนึ่ง
อ่า
หกตัว
หกตัวถึงเจ็ดตัวนะครับพี่
ทุกครั้ง
ครับ
ไปหมดครบทุกตัว
ครับอันนี้
แล้วบางตัวไม่ติดงานติดอะไรบ้างไหม
ไม่ติดไม่ติดครับ
ไม่ติดนะ
แล้วทำหุ่นหุ่นเชิดเนี่ย ตัวตัวหนึ่งทำนานไหมพ่อ
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
กว่าจะมาเชิดได้อย่างเงี้ยนะ
ครับครับเพราะว่าเราใช้ดินเหนียวมามาแต่งหน้าแต่งอะไร
สมัยก่อน
แห้งๆก็แล้วก็มาติด
เมื่อก่อนแต่ปัจจุบันนี้เราก็ใช้ทันสมัยขึ้นนะเป็น
ใช่ครับ
เป็นเริ่ม
จะเห็นของผู้หญิงนะครับที่ทันสมัย แต่ผู้ชายกับ
ของผู้ชายยังเป็นดินเหนียวอยู่
ใช่ครับ
พ่อแล้วเขามีชื่อไหมแต่ละตัวเนี่ย
นั่นน่ะสิพ่อมือมือกองชื่ออะไรพ่อจ๋า
พ่อบอกว่ามือกองชื่อ bobby
ป๋องป๋องแปงครับ
ปองแปง
แปง
เอาป๋องแปง
แปงแล้วนี่พี่เป้า
แล้วมือแคนนะพ่อมือแคน
ชื่ออะไรนะ
อะไรเดี๋ยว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 มันมีอะไรข้างในพ่อไหนดูดิคุณผู้ชมลองเปิดดูดิ
อะไรอะอะไรข้างในมีอะไร
นะ แดง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับข้างล่างด้วย ทั้งหมดกี่ชีวิตจ้าข้างล่างพ่อจ๋าทั้งหมดกี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อเท่ากับเชิดคนละคน
คนละคนครับ
คนละตัวเชิดคนละตัว เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงใครบอกว่าไอ้แดงไอ้แดง
คนไหนไอ้แดงพ่อคนไหนไอ้แดง
มือแคน
หมอแคนครับ
อ๋อหมอแคนหมอแคนชื่อไอ้แดง
หมอแคนอ๋อแล้วน้องแล้วน้องที่พ่อชักคนนี้ชื่อน้องอะไร
น้องเงิน
น้องเงินน้องเงิน
แล้วปกติ
อ๋อน้องเงินอันนี้น้องคำ
พ่อพ่อ ตัวไหนเมียพ่อตัวไหนเมียพ่อ
ปกติทำงานอะไรกันคะ
ทำการเกษตร
ทำไร่ไถนา
งานเกษตร
อันนี้พอว่างจากทำไร่ไถนา พ่อก็มาทำนี่กันใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมคุยกันลำบากมากเลยนะต้องมียองยองคุยกันนะเออต้องคุยต้องเป็นยองยอง
เชิญคุณพ่อออกมาไม่ดีเหรอ
อ่ะนั่งด้วยเลย
นั่ง
พี่กันอยากนั่งด้วยให้พ่อสุวรรณเข้ามาด้วย
พ่อมาพ่อมาพ่อมา
เออว่าแล้วเราก็ตีวงคุยกันมา สนุกก็เยอะเลย
อ่ะเอาสำรับมาสำรับมา
จ๋ากงกงกง
ใครใครจะคุยรับไม่แบบพ่อจ๋า
พ่อสุวรรณต้องซ้อมกันไหมจ๊ะ
ซ้อมครับก่อนก่อนก่อนจะเดินทางมา
ซ้อมอยู่สองอาทิตย์
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะต้องมีไหว้ครูด้วย
เขาเรียกว่าอะไรพ่อว่าไหว้ครูเนี่ยคือ
คือหมายถึงเรื่องครับหมายถึงเรื่องเราเรื่องถึงครูบาอาจารย์ของเรานะครับเราไม่ลืมบุญคุณท่านนะครับเพราะว่าท่านเป็นศิษย์ประสาทของวิชานี้มาให้เรา
เขาเรียกว่าคายอ้อใช่ไหม
ครับคายอ้อนะครับ
เป็นภาษา
เขาว่ายกอ้อยกคู่นะครับ
ไหว้ครูไหว้ครู
เป็นแปลว่าอะไร
ยกอ้อยอครู
หมอลำ
ไหว้ครูครูบาอาจารย์
ขันห้าไหว้
ครับไหว้ครูบาอาจารย์
ไหว้ครูบาอาจารย์พ่อคะคนไปจ้างงานแบบถือว่าจ้างคณะพ่อไปออกงานเยอะไหมฮะ
เยอะครับ
พ่อกี่หมื่นเนี่ย
อันนี้ตามระยะทางนะครับหนึ่งระยะทางสองระยะเวลาการ
ยังไงพ่อคิดยังไงพ่อคิดยังไงระยะทางยังไงพ่อ
ห้าสิบกิโลนี่ถ้าระยะการแสดงนี่สามชั่วโมงก็ห้าพันห้า
ก็อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วแต่ระยะทางถ้าไกลมากก็จะบวกค่าน้ำมันเพิ่มแต่จริงๆค่าตัวระยะใกล้ๆเนี่ยเริ่มต้นที่ สามพัน เริ่มต้นที่ สามพัน บาทจนถึงกี่บาทก็แล้วแต่แล้วแต่ระยะ
เดี๋ยวก่อน
เวลาเล่นเล่นกี่
ปกติจะเล่นเป็นแห่ขบวนแห่
เอาจนจบเลยมาเมื่อไหร่อะ
อะไรเงี้ยเหรอฮะ
งานแห่
งานแห่แห่จบเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นแหละ
ซีเจของเราได้เห็นคณะหุ่นลำซิ่งที่ขนกันมาจากจังหวัดอำนาจเจริญเต้นโชว์กันสนุกสนานมากเลยงานนี้ซีเจไม่พลาดค่ะขอลองเชิดหุ่นลำซิ่งด้วยแน่นอนบอกเลยว่าหามากติดตามช่วงหน้านะ
ช่วงเดินสาย ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
ขอจับมือนิดนึงนะป๊า เราสองคนเดินสายไปทุกที่คุณผู้ชมค่ะขอเริ่มที่นี่เลยที่สมุทรสาครนี่อันนี้เขาเรียกว่าสะพานแดงแถบนี้ส่วนใหญ่เขาจะแวะมาถ่ายรูปเช็คอินนอกจากถ่ายรูปเช็คอินแล้วคือมาดูโลมาด้วย แต่ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วไม่ต้องดูโลมาก็ได้นะคะก็คือมาถ่ายรูปเช็คอินเหมือนเรา
สวยนะแม่ไม่เคยห่วงเรื่องแดดเลย
ไม่เคยกังวลคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
ผมชอบนะแม่
ทำไม
เพราะว่ามันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 มันซึมบางๆนะแม่ไม่แพ้ด้วยอีกอันหนึ่งนะที่ผมชอบไม่มีคราบ
ครีมโจลีน่าพลัสนะคะเป็นเนื้อครีมที่บางแม้แต่มีเครื่องสำอางอยู่ก็สามารถเติมได้
แบบนี้เลยนะแม่
ใช่แล้วป๋าเราจะมี signature ในการทาครีมกันแดดเฉพาะเราสองคนในครอบครัวเท่านั้น เนี่ยใช้ตบๆแบบนี้ก็ซึมแล้วเห็นไหมคะว่าเครื่องสำอางยังคงอยู่เหมือนเดิมป๋าเหมือนเดิมป่ะ
เหมือนเดิม
ลอง search Google หาดูว่าครีมกันแดดโจลีน่าพลัสเขามีส่วนผสมอะไรถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า
อีกอันหนึ่งนะมันเข้าไปที่ Facebook ได้เลยแม่
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปใน Facebook นะคะพิมพ์เลยว่าครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
แอนมี add ไลน์ด้วย at โจลีน่าพลัส
และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยหนึ่งหลอดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อตอนนี้นะสองหลอดราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราสองคนมั่นใจเลือกครีมกันแดดโจลีน่าพลัสค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำ มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มีเทคนิคที่จะเชิดยังไงให้เขาถึงได้เต้นพริ้วมากเลย
จังหวะเพลงนะครับจังหวะเพลง
แล้วแต่เพลงพ่อจ๋าอันเนี้ยเห็นชัดๆเลยพ่อลองเชิดสิครับตัวผู้หญิงเนี่ย
ใครออกแบบท่าเต้นพ่อใครออกแบบท่าเต้น
ท่าเต้นก็ออกแบบทุกคนครับ ถนัดใครถนัดมัน
ถนัดใครถนัดมันเออ
แต่ก็มีซ้อม
ยางบนหัวนั่นน่ะพ่อยางบนหัวเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยไหม
ก็เปลี่ยนบ่อยครับ
มีขาดบ้างไหม
มีครับ
อ๋อขาดขาดแล้วแดนเซอร์ก็หล่นตุ๊บมาอย่างเงี้ยเหรอ
หล่นลงนี่เลยครับ
เขาเรียกว่าโงยลงมาเลยนะโงยเลยนะเห็นตัวนี้เขาหมุนได้ลองหมุนหน่อยได้ไหมคะ
พ่อจ๋าให้ให้น้องเงินหมุนหน่อยได้ไหม
ทำยังไงถึงหมุนได้
อ๋อ พ่อให้หมุนหน่อยเอามาหมุนหน่อยหมุนหมุนหมุน
โอ้โหแรงมากอ่ะ
นี่รอบเลย
มีขาหมุนอยู่ เห็นขาขาออกมา
ไม่แล้วมันมันมันตรงไหนรู้ไหมมือกลองเขาก็ตีด้วยอ่ะ กระตุก
มันมีชีวิตคุณผู้ชมค่ะมันมีชีวิตนี่คือความสนุกสนานนะจริงๆคุณผู้ชมของที่มันเป็นโบราณโบราณจะอยู่สืบทอดไปอีกนานแสนนานอยู่ที่คนจ้างนะ
อ่านี่ขอจังหวะหน่อยแล้ว
เดี๋ยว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 
พ่อพ่อ หนูถามจริงนะ เมื่อคืนเพียวๆกันใช่ไหม คุณแม่คะทำไม
ทำไมคะ
ทำไมหนูเข้ามาแป๊บเดียวทำไมหนูเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมพ่อพ่อมาแต่เมื่อคืน เมื่อคืนแล้วมานอนในสตูจริงๆแล้วพอเสร็จนี้เราก็จะกลับเลย
เดี๋ยวนะคุณแม่พ่อพ่อมันนอนกันในสตู
นอนในสตูเรานี่แหละ
สมมติจ้างคุณแม่ให้คุณแม่อยู่กับหุ่นเนี่ยในสตู
ว้ายไม่เอาว้ายไม่เอาไม่ต้องมาสมมติ
คุณแม่เข้ามาเลยคุณแม่เข้ามา
ลองเชิดหน่อย
พ่อหนูขอหน่อยนะ หนูขอหน่อยพ่อไหว้ครูเขาด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวครับ มันจะหมุนไม่ได้
มิวสิกมา ยางบนหัวเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยไหม
ก็เปลี่ยนบ่อยครับ
มีขาดบ้างไหม
มีครับขาด
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พี่ตั๊กพี่ตั๊กออกมาออกมาเลยให้พ่ออยู่อย่างพ่ออยู่ พี่ตั๊กเล่นของพ่อแรงไปเสียหาย
พี่เป้าตกแล้ว
พี่ตั๊กทำของพ่อแรงไป
แทนที่คุณแม่จะห่วงหนูแต่พวกเราจะมาแบบพวกพี่เป้า
<laughs>
มันเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยไหม
เคยมีครับ
บางทีก็ยางขาด
สารหน้าแกเหมือนจุกจริงนะ
อ๋อยางมันขาด
มันก็ทำให้ผู้ชมเลยเขาหัวเราะ
เสียหายไหมพ่อเสียหายไหมคะ
ไม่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 
พี่เป้าหน้าขมำลงมาเลย
แล้วทุกคนนะตื่นฮือกันหมดเลยอ่ะพ่อพ่อเอามาลุมกันหมดเลยอ่ะเออ
โอ้ยเหนื่อย
พ่อจ๋า
ไม่ใช่อะไร
จริงๆพ่อมันเป็นอาชีพไหมคะอันเนี้ยสำหรับในเรื่องของธุรกิจ
เป็นธุรกิจ
จริงๆนี่มันเป็นเป็นการสนุกสนานให้กับคนในชุมชนถึงไม่มีค่าตอบแทนเราก็ไปช่วยเขาได้
ทำด้วยใจรักนะพ่อเนาะ
ครับใจเรารักนะอันนี้ถึงค่าตอบแทนน้อยเราก็ต้องไปนะครับไปช่วย
อย่างที่บอกเนี่ยเอาเนี่ยไปกันสิบกว่าคนใช่ไหมพ่อ
ครับ
สิบกว่าคนคุณแม่ถ้าสามพันนะคนละสองร้อยเงี้ย
แต่ใกล้ๆนะไม่ถึงว่าพ่อพ่อเองก็ต้องว่างจากทำไร่ทำนาด้วย
ปกติเนี่ยไม่ว่างเราก็ต้องไปใจรัก
อ๋อเหรอจริงเหรอพ่อ
ใช่ครับ
ไปช่วยเขา
ไปช่วยกันไปช่วยกัน
รู้สึกยังไงเวลาคนชอบ
พอชอบเราภูมิใจไหมว่าเรามีผลงานให้ให้เขาได้ชมนะครับแล้วก็เขาก็ได้เชิดชูเราว่าเขายังสามารถอนุรักษ์
พ่อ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 มายืนดู
มันไม่ขาดวะ
บอกตรงนี้เลยว่าสิ่งที่บรรดาพ่อพ่อทำคือเพื่อความสุขของผู้คนของคนในชุมชนงานที่ใกล้ๆถ้ามาเรียกงานฟรีรู้จักกันเป็นพี่น้องกันไปช่วยแต่ถ้าสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากจะว่าจ้างติดต่อได้ตามหมายเลขที่เราอยู่ขึ้นบนหน้าจอก็ว่าจ้างตามระยะทางด้วยคุณผู้ชมค่ะอีกอันนึงหนูแบบภูมิใจอะไรรู้ไหมคะภูมิใจที่สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาจริงๆจะถูกสืบทอดต่อหรือไม่อยู่ที่คนรุ่นเราว่าจะว่าจ้างต่อไปยาวแค่ไหนอีกระยะนานแค่ไหน
พ่อหนูชอบตรงที่ว่าคือพวกพ่อเนี่ยใช้เวลาว่างคือคนอีสานคุณไม่สังเกตไหมคนอีสานเนี่ยจะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงร้องเพลง
ใช่
ชอบมากเลยพ่อหนูขอบคุณพ่อที่พ่อคิดสิ่งนี้ขึ้นมานะ
จริงๆขอบคุณพ่อพ่อทุกท่านเลยนะคะแล้วก็คนที่ไม่มาด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อจ๋าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่เป้าขึ้นไปอยู่บนทางให้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดเบรกแล้วเต้นไปด้วยกันพ่อจัดมา
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ที่บอกหัวใจ แฟนคนเดียว เอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ
แล้วค่ะวันนี้มาสองคนเลย นะคะคุณผู้ชมขาทั้งเจ้าของผลิตภัณฑ์ และทั้งแขกรับเชิญพิเศษ สวัสดีคุณหนึ่งและคุณตั๊กนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก จริงๆวันนี้เราให้พี่ตั๊กเป็นคน talk กับคุณหนึ่งด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าพี่ตั๊กนี่แหละเป็นคนจุดเริ่มต้นในการแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกับเซน hair tonic ก่อนคุณหนึ่งอีกก่อนคุณหนึ่ง
วันนี้ก็เขินๆค่ะได้ออกรายการกับสามี
เขาเขินนะเออแขกเราก็ก็เอ๊ะไม่สำไม่ไม่
ไม่อันนี้คือต้องอันดับแรกเลยคุณผู้ชมต้องต้องขอขอบคุณเนี่ยคนข้างๆเนี่ยก็ขอบคุณพี่หนึ่งเพราะว่าพี่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องผมก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบทดลองเออทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะมันจะทำไงนะกับปัญหาที่คุณหนึ่งเนี่ยเขามีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็นั่งฟังเรื่องราวเขามาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งตัวตั๊กเองเนี่ยอาจจะไม่ปัญหาเท่ากับพี่หนึ่งแต่ตั๊กเป็นคนที่กังวลเรื่องผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราฟังแล้วบอกอุ๊ยน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วเลยทำให้รู้สึกว่าอยากลองอยากลองใช้อะไรเงี้ยตั๊กเลยแอบไปสั่งไม่ไม่ได้บอกพี่หนึ่งไปแอบสั่งแล้วไปใช้ไอ้คำว่าการสระผมแล้วมันสะอาดเนี่ยเป็นยังไงครั้งแรกที่ใช้แล้วมันใช่เลยตั๊กต้องมาสั่งซ้ำอ่ะพี่แหม่ม
คุณหนึ่งรู้ไหม
พอใจ
พอใจมากครับพอใจมาก
ๆคุณหนึ่งรู้ไหมพวกเราก็สั่งตามมาตั๊ก
ใช่ผมเพิ่งมารู้นี่แหละ
เพราะว่าพอตั๊กใช้ใช่ไหมล่ะตั๊กบอกเจ๊ เฮ้ยดีว่ะอะไรเงี้ยมาบอกไงเฮ้ยพี่แหม่มพี่แหม่มต้องใช้นะ
ดีจริงไหม
ดีจริงค่ะคุณแม่นี่เซตสองแล้วค่ะคุณแม่
ไม่แต่ว่าจริงๆหนึ่งจะบอกว่าทุกครั้งที่หนึ่งดูรายการในทีวีอ่ะหนึ่งจะรู้สึกว่าเหมือนทุกคนอ่ะเตรียมมา แบบไม่ได้พูดความจริงหรอกอะไรเงี้ยไม่ใช้จริงๆอ่ะแต่หนึ่งเพิ่งมารู้ในรายการเนี้ยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะทุกครั้งที่สมมติว่าอย่างพี่ตั๊กพูดอย่างเงี้ยเอาพี่ตั๊กซื้อจริงอ่ะเพิ่งรู้เลยว่าอ๋อจริงๆคือพี่ตั๊กใช้จริงอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไปขอนะไม่ได้ไป
เชื่อไหมว่าซื้อเชื่อไหมว่าพวกเราซื้อ
ซื้อผมมีคนบอกแล้วครับว่าพี่ชายขอซื้อ
ตั๊กใช้แล้วมันดีมันได้ผลดีกับกับตั๊กยังไง
เนี่ยตั๊กจะบอกทุกคนว่าเวลาเรากลับบ้านเงี้ยเราเซ็ตผมนี้ใช่ไหมเวลาคุณแม่กลับไปบ้านคุณแม่สระหัวเงี้ยคุณแม่จะสังเกตว่าว่าผมเราเนี่ยที่มันไปอยู่ตรงข้างไอ้ตรงท่อน้ำทิ้งอะเนาะตั๊กจะสังเกตไงแต่ตอนที่ยังไม่เจอเซนเนี่ยนะโอ้โหคุณแม่คะเห็นแล้วบอกว่า
ใจหายนะ
ใจหายบอกแล้วพอมาใช้ตัวเนี้ยเราจะจะสังเกตว่าไอ้ที่เมื่อก่อนที่ร่วงเป็นขยุ่มขยุ่มอย่างเงี้ย
ดี
มันน้อยลงมันน้อยลงมันน้อยลงอะไรเงี้ยคือคืออย่างนี้พี่แหม่มที่ตั๊กตัดสินใจใช้เนี่ยตั๊กคิดว่าคนเราจะผมจะต้องดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากการทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะบำรุงหนังศีรษะเส้นผมคุณต้องสะอาดก่อนแล้วก็เริ่มขั้นตอนต่อไปคือการบำรุงเพราะอันนี้พี่หนึ่งเขาดูแลแต่ความสะอาดเลย
สำหรับเซน hair tonic เองที่พี่ตั๊กมั่นใจก็คือเรื่องของรางวัล
รางวัลมีอะไรบ้างคุณหนึ่ง
รางวัลนะครับอย่างตัวเซน hair tonic ทุกตัวนะครับตัวนี้นะครับจะได้รางวัล Asian Best Product ในสาขา Beauty Award ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมใช่และส่วนตัวสารสกัดที่อยู่ในนี้นะฮะก็จะได้รางวัล Advanced Ingredient Award ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
นั่นก็คือตัว
ตัวอานาเกนสารสกัดตัวนี้ได้รางวัลที่ยุโรปเลยนะครับ
ซึ่งยุโรปให้การยอมรับสำหรับสารสกัดอานาเกนให้เป็น Advanced Ingredients Award แล้วก็มีผลดีต่อเส้นผมด้วย
ใช่ครับผมซึ่งตัวอานาเกนเนี่ยยังจะมีตัว คาเฟอีนนะครับผมตัวสุดท้ายคือตัวไฮเคล่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมเพราะว่ารากผมหรือว่าหนังศีรษะที่ขาดความชุ่มชื่นหรือเป็นรังแคเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วงเช่นกันนะครับผม
เวลาใช้คุณใช้ยังไงเวลาคุณ
ใช้ก็สระตัวนี้ตัวนี้จะสระแบบว่าตลอดเลย
สะอาดเลยสะอาดกริบเลย
แล้วต่อด้วยตัวนี้ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง
จริงๆเนี่ยที่เรามานั่งพูดตรงนี้เพราะว่าทุกคนน่ะใช้มาแล้วสองเดือนพวกเรานี่ตอนนี้เอ่อแมสจอดหน้าบ้านวันเว้นวัน
เนี่ย
ก็สั่งกันจังเลยที่บ้านก็สั่งกันจังเลยถ้างั้นวันนี้ให้โปรหนักๆดีไหมพี่ตั๊ก
หนึ่งนะขอเลยนะ
เอาโปรจากพี่หนึ่งหรือเอาโปรจากพี่ตั๊ก
ช่วยกันค่ะ เราสองคนผัวเมียเราต้องช่วยกันค่ะ โปรแรงๆเลยวันนี้พี่หนึ่งนะ
โอเคฮะ
เอาให้สักกี่สายดีเลขสวยๆเลขสวย
ๆยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าสายนะคะ
สวยดีอ่ะ
สวยสวย
เอางี้แล้วกันนะคะวันนี้ไหนพี่หนึ่งมานั่งคู่กับตั๊กนะคะขออนุญาตพี่หนึ่งขอพี่หนึ่งเลยวันนี้ว่าขอเป็นโปรแรงๆเลยซื้อวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเซน hair tonic นะคะเซน hair tonic สองขวดนะคะในวันนี้เราแถมนี่เลยค่ะเซนแชมพูอีกสองขวดไม่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมคะแถมนี่ไปอีกค่ะนี่เลยเซต eyebrow อันนี้เป็นขนาดใหญ่เลยนะมาใหม่ขนาดใหญ่อีกสองแท่งแต่วันนี้หกชิ้นเหลือเพียง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
คุ้มสุดคุ้มนะคะติดต่อมาที่เบอร์
นี่เลยค่ะศูนย์ สอง สองพร้อมกันค่ะ
ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด
นะแล้วก็ที่ไลน์ด้วยค่ะ
add ไลน์นะครับ at sign ดับเบิลยู เอ็ม tv นะครับผม
ย้ำอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะก็แต่หนึ่งสายหนูขอจำกัดสองเซตนะคุณแม่
ให้
เพราะผลิตผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้นะคะรีบโทรเลยศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ดนะคะรีบโทรมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะหกชิ้นนะคะเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไลน์ที่
at ดับเบิลยู เอ็ม tv นะครับ at sign ดับเบิลยู เอ็ม tv หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ที่ที่หน้าจอด้านล่างได้ด้วยนะครับ
ก็คือเซตนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
หกชิ้นด้วยกัน
อย่างละสองอย่างละสองอย่างละสอง
คุ้มเกินคุ้ม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เราก็จะรอแต่โปรนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
โปรแรงมาก
ยี่สิบเก้าสายเท่านั้นนะคะ
อย่าว่าแต่คนจ้องเลยพวกเราก็จ้อง
ใช่
เบรกสามอ่ะให้จดเบอร์
ได้ได้ที่บ้านก็สั่งที่บ้านเลยแล้วพวกเราไม่ต้องโอนเงินเราวุ่นวายให้มาเก็บเงินปลายทาง
ใช่ส่งฟรีด้วย
ใช่วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านทั้งสองท่านนะคะโอ้โหผัวหาบเมียคอ วันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปแล้วพี่สุขาไป
วันนี้คำคมมีมาฝากด้วยนะคะ ชีวิตเธอดูดีจังใช้หนี้หรือยังเดือนนี้
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะบ่ายโมงตรงทางช่องวันค่ะกับผู้หญิง
ทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ